ใส่เกียมแล้วนะดูเนี่ยเกียมกรอบ นี่เสด็จน้ำมันแป๊บนึงก่อนอ่านี่แหละเกี่ยวแล้วก็จุ่มจุ่มในน้ำมันเลย เสร็จแล้ว
โอ้โห สวยมากครับ อันนี้ใส่ไข่
ไข่ไข่ครับ
ใส่ไข่กี่ใบครับ
ไข่ไข่ใบเดียวครับ รสชาติปานกลาง
อ๋อก็คือสั่งได้ใช่ไหมครับแบบ
สั่งได้หรือแล้วแต่เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยใช่ครับมันก็
เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะฮะอันนี้เราสั่งแบบเป็นรสชาติกลางๆเนาะ
ครับ ครับไม่ใส่พริกก็ได้แล้วแต่ลูก
ราดไปเลยครับ
เออ
ส่วนนี้เป็นสูตรกรอบนะครับ ยอด สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดลุ่มนะครับผมจังหวัดระยองนะฮะก็อยู่ที่ร้านกุ้ยช่ายนายไฮ้นะครับผมนี่ฮะ มีกุ้ยช่ายแล้วก็มี หอยจ้อแล้วก็จับฉ่ายนะครับผมนี่เขาจะมีเป็น ผัดผักกาดด้วยนะครับในราคาห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับผมนี่ฮะ เจ้าเดียวในจังหวัดระยองนะครับ เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เราขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับ
ค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะนอกจากว่ามีธุระถึงจะหยุดนะคะ
ไม่มีวันหยุดนะ นะครับผม เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับ
เริ่มขายตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งค่ะถึงหกโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะ
ค่ะ
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับ
เออใช่ค่ะเป็นเจ้าแรกในทั้งทั้งทั้งแถบนี่นะคะ เจ้าแรกเลยเมื่อก่อน ตรงนี้เป็นถนนรถวิ่งแต่ ยังไม่มีใครขายเป็นขายเจ้าแรกตรงนี้ถนนนี้ค่ะตั้งแต่ปีสองเก้า
ปีสองเก้านะ
ค่ะ ก็ประมาณสามสิบเจ็ดปีสามสามสามสิบกว่าปีอะค่ะ
โอ้ ตัวนี้เป็นแบบทอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นอย่างทอดค่ะ
ขายชิ้นเท่าไหร่นะครับ
แผงลูกละสิบบาทค่ะ
ลูกละสิบบาทถ้าแบบเป็นกล่อง
กล่องมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ค่ะ
กล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับ
ค่ะกล่องเล็กก็สามลูกกล่องใหญ่ก็ห้าลูกค่ะ
นี่ครับผม หมูแบบก้อนใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนนะนี่
ค่ะ และทำแป้งแบบสูตรโบราณนะคะ เราไม่ใช้แป้งแป้งมันเยอะมาก
โอ้นี่คือเป็นสูตรโบราณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าสูตรโบราณแป้งจะเป็นสีนี้นะคะ เนื้อแป้งจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดสูตรใหม่แป้งมันออกใส
อ่า
เพราะว่าเขาจะเน้นแป้งมัน แต่ที่นี่ไม่ได้เน้นแป้งมันค่ะ ขายดีทุกตัวเลยค่ะ
ขายดีทุกตัวนะ
ค่ะ พอๆกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวตลอดถ่ายคลิปมาลองชิมดู
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออย่างผัด
มียางผัดด้วย
ใช่ค่ะกุยช่ายผัด
โอเคเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
เราสั่งให้หมดวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ
<laughs> ครับผมนี่นะฮะ
หากินยากเลยนะคะ
อันนี้คือหากินยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างผัดด้วยนะคะ อย่างผัดคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ
อืมยางผัดนี่คือ มีเจ้าเดียวเลยไหมครับตอนนี้
จะบีบอย ใช่ค่ะเป็นเจ้าเดียวค่ะ
นั้นห้าสิบค่ะป้า
นี่กลับด้านนะครับ
คุณเล็กไม่
ถ้าเรากลับด้านนี่คือ รอบเดียวเลยใช่ไหมครับได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณเล็กค่ะ ไปสามสิบเอ็ดเออ จ้าจ้า
นี่ครับขายดีนะครับทุกคน ลูกค้าประจำเพียบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห โอ้เสร็จแล้วนะครับทุกคนไม่นานนะแป๊บเดียว
ติดจะตาย เหลือแบบว่ามาสามบาท
อันนี้เราจะทำไว้กล่องละ
ไก่ถ้วยก็ติด
สามชิ้นใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ แป้งเราจะไม่หนามากเป็นแป้งเยอะแต่ยังเห็นไส้ด้วยนะคะ
นี่ครับผม นี้สามสิบบาท
ใช่ค่ะคือกล่องสามลูก
นะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมัยนี้ทำลูกใหญ่ๆจะไม่ค่อยมีแล้วอันนี้จะเป็นแป้งสูตรโบราณ
อันนี้คือแป้งสูตรโบราณนะครับ อันนี้คือเราทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ทำเองทุกอย่าง โหผักกาด ขนมโหผักกาดทำเองครับทุกอย่างเลยทำเองเลย
ถ้าเป็นกุ้ยช่ายที่ร้านเรานี้จะมีกี่ไส้ครับทั้งหมด
นี่มกก็ทำหน่อยแค่ชุดวันนี้ทำให้ไหวทำแค่ไส้เดียวทำกุ้ยช่ายไส้เดียว
ไส้เดียวนะครับเป็นไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียว
จ้ะ
นะครับผม อ่ายกโชว์หน่อยครับผม อันนี้กล่องนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เออ อันนี้ของ
อันนี้ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาทนะครับอ๋อก็คือมี
จ้ะ
ห้าลูก
หลายแพ็กเกจนะ มีสามลูกห้าลูกนะครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้กำลังทำอะไรครับตัวนี้
ตอนนี้แค่ขนมหัวผักกาดผัดครับ ขนมหัวผักกาดครับ
ขนมหัวผักกาดผัดนะ
ใช่ ผสมสองอย่างนะครับ สีขาวอะคือหัวไชเท้าเขาเรียกหัวผักกาด
อ๋อตัวนี้นะครับ
สีเขียวสีเขียวก็คือกุ้ยช่าย
สีเขียวจะเป็นกุ้ยช่ายนะครับ สีขาวเป็นอะไรนะฮะ
ครับ เป็นหัวไชเท้าเขาเรียกหัวผักกาดครับ
โอ้ ที่แรกผมคิดว่าเป็นผักกาดนะ
ไม่ไม่เขาทำจากทำจากไชเท้าอะครับ
อันนี้คือ ทำจากหัวไชเท้า
หัวไชเท้าครับ
แต่ว่าเขาจะเรียกเป็นผักกาด
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับตัวนี้
ใส่ใส่น้ำมันหน่อยๆเพราะไม่ให้ติดกระทะเดี๋ยวต้องใส่ไข่ครับ
มีใส่ไข่ด้วยนะครับ
ครับครับ
นี่ ตัวนี้เลยไหมครับ ที่มีเจ้าเดียวในจังหวัดระยอง
ใช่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 ครับมีเจ้าเดียวครับไม่มีเจ้าอื่นแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวก็จะมีลอกไข่ด้วยแล้วเสร็จแล้วแล้วก็จะมีใบกุ้ยช่ายกับถั่วงอกใส่ด้วยครับ อันนี้คือพริกน้ำตาลกับซีอิ๊ว
อ่านี่ครับ อันนี้เป็น พริกนะครับผม
ครับ
อันนี้เป็นน้ำตาลแล้วก็จะมีเป็นซีอิ๊วนะครับ
อ่า ซีอิ๊วครับซีอิ๊วเค็มครับ
อ่า เป็นส่วน
ครับ เป็นสุกตั้งแต่สมัยนู้นเลยครับ
อันนี้คือเป็นสูตร
ครับ
โบราณเลยไหมครับตัวเนี้ย
ครับโบราณเลยครับสามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
ขายปีแรกเมื่อปีสองพัน
ครับผมตั้งแต่นู่นอ่ะปีสองเก้าอะครับ
ห้าร้อยยี่สิบเก้านะฮะ
ครับครับ
อันนี้ใส่ไข่
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่กี่ใบครับ
ใส่ไข่ไปนะครับ ชุดหนึ่งใส่ไก่ใส่ไข่ใบเดียว นอกจากว่าลูกค้าสั่งพิเศษเราก็จะใส่เพิ่มครับ
อ่าถ้าเป็นธรรมดาเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาห้าสิบบาทครับ
ธรรมดาห้าสิบ
พิเศษหกสิบครับ
พิเศษหกสิบ
ครับ
พิเศษก็จะใส่ไข่สองใบ
ใช่ครับ อ่าแล้วทีนี้กำลังจะคนเครื่อง อันนี้เรียกรสชาติปานกลาง
อ๋อก็คือสั่งได้ใช่ไหมครับแบบ
สั่งได้แล้วแต่เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยใช่ครับมันก็
เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะฮะอันนี้เราสั่งแบบเป็นรสชาติกลางๆเนาะ
ครับ ครับไม่ใส่พริกก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ แล้วก็นี่ก็ นี่ อันนี้ถั่วงอกกับใบกุ้ยช่าย
ก็คือใส่กล่องให้อย่างดีเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับใช่ครับ
แบบนี้เลยนะฮะห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ครับ กล่องยังดีฮะเข้าไมโครเวฟได้ครับ
อ๋อก็คือเวฟได้นะครับอันนี้เก็บได้กี่วันครับ
ครับ อันนี้อันนี้เก็บเก็บได้ถึงถึงเย็นนี้ครับต้องรีบกินถึงจะอร่อยครับ
อืมนี่ครับต้องกินร้อนๆนะถึงจะอร่อยนะครับทุกคนนี่
ใช่ถ้าไม่งั้นต้องไปแช่เย็นต้องไปอุ่นใหม่ครับ
ครับผมอันนี้คือ
เข้าเวฟไป
ห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายแบบเสียบไม้ครับ
อ๋อตัวนี้คือแบบเป็นเสียบไม้ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นแบบกรอบใช่ไหมครับ
กรอบๆครับ
อ่าแบบกรอบนะครับทุกคน
ครับ
ใส่ได้กี่ไม้ครับตัวนี้
อันนี้ได้ตะแกรงหนึ่งใส่ได้ยี่สิบสามไม้ครับ
ยี่สิบสามไม้
อันนี้ออกแบบเองนะครับ
ออกแบบเอง
ไม่ ออกแบบเองฮะ
ถ้าเป็นตัวนี้ทำมานานหรือยังครับตัวนี้
ตอนนี้ทำมาประมาณยี่สิบปีครับ
สูตรนี้ ตัวนี้ประมาณยี่สิบปีนะ
ครับ
อ่า โอ้โหไอเดียเจ๋งมากครับทุกคน ครั้งละยี่สิบสามไม้นะครับ
ใช่ใช่ตอนแรกมันยังไม่ค่อยเข้าโลกนะแต่ว่ามันจะปรับปรุงไปเรื่อยๆตอนแรกมันกว้างเกินไป
เป็น ไปได้แนวคิดยังไงมาครับถึงได้มาทำแบบนี้
โอ้แบบพยายามที่ไปให้แบบ ผลิตให้ไวหน่อยฮะเวลาไปขายให้เด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเขาจะลงได้นะครับผม
ครับเวลามีงานใหญ่มันจะมีตะเกียงเปลี่ยนใช่ไหมแต่นี้พอเทคปุ๊บแล้วก็ลงใหม่
ในหม้อ นี่ แล้วที่ร้านมีแบบนี้กี่อันครับ
มีอันนี้มีตัวนี้มีมีมีสี่อันแล้วเมื่อก่อนทำหกอัน
มีสี่อัน แสดงว่าไปรับออกงานก็คือเราเตรียมไป
ส่งไปส่งไปเขาไม่เอามาคืน
เต็มที่เลย
ส่งให้เขาไปขายแล้วเขาไม่ไม่ได้เอามาคืน เอออ่านี่แหละเดี๋ยวแล้วก็จุ่มจุ่มในน้ำมันเลย ต้องใช้ไฟแรง
ตัวนี้เราต้องปิดฝาไหมครับ
ครับไม่ต้องติดครับ
ไม่ต้องปิดฝานะครับใช้ไฟแรงๆนะ
ครับไม่ต้องติดครับ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับตัวนี้
ประมาณสิบนะครับสิบกว่านาทีครับ
ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ
ครับ
นี่ครับผมทุกคนนะ นี่คือเป็นไอเดียนะครับผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับได้ยี่สิบปีแล้วนะฮะ
อันนี้ต้อง
เจ้าเดียว
อ่า แต่ทีนี้ใส่เกียมแล้วนะ ดูเนี่ยเกียมกรอบ นี่จะเด็ดน้ำมันแป๊บนึงก่อน แล้วค่อยมาใส่ถาด แล้วก็รอให้ หายร้อนแป๊บนึง
นี่ครับทุกคนนะครับ เสร็จแล้วเนาะ
นี่เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว
โอ้โหสวยมากครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเอามาวางขายแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ขายไม้เท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ตัวนี้
ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท ถ้าลูกค้า จะให้ทอดอีกได้ไหมครับ หรือว่าซื้อกินได้เลย
ก็ได้ครับผม
ได้นะ อุ่นได้นะ แต่ว่า
อุ่นอุ่นมันจะอมอมน้ำมันนะครับ
มันจะอมน้ำมันเนาะก็คือตอนนี้กรอบแล้วนะครับ ทุกคนกินได้แล้วนะฮะ นี่ เป็นสูตรโบราณนะครับทุกคน
เดี๋ยวแม่กินข้าวให้มั่ง กินข้าวไหม ให้เปิ้ลมารับแม่ก่อนนะล่ะ แล้วให้รถมันให้รถมันด่วนรอเอายา
มาครับทุกคนนะครับ มาถึงที่ต้องมาลองนะครับ ผมเป็นกุ้ยช่ายทอดเสียบไม้นะครับ ผมนี่ผมอยู่กับเฮียนะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียให้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
สวัสดีครับเป็นน้ำจิ้มกุ้ยช่ายและซีอิ๊วดำข้างในจะมีพริก
ซีอิ๊วดำ
แล้วก็มีน้ำส้มสายชูเอาไปเคี่ยวมาแล้วครับ
โอ้ก็คือตัวนี้ก็เป็นสูตรลับเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเฉพาะไก่กุ้ยช่าย
โอเคเดี๋ยวให้เฮีย ราดไปเลยครับ
เออ
นี่ครับทุกคน ทอดขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆกรอบๆเลยนะครับทุกคนนะฮะสูตรนี้เป็นสูตรกรอบนะครับ อืม กรอบมากครับทุกคน น้ำจิ้มซอสอร่อยนะฮะ ใครที่เป็นสายที่ชอบกินกุ้ยช่ายทอดอยู่แล้วก็ผมว่าแบบนี้โอ้
ตอบโจทย์นะคะ
ตอบโจทย์อร่อย
ไม่ต้องไม่ต้องคอยจิ้มนะคะ
สุดยอดมากครับเฮีย
เพราะว่าทางร้านใส่ไม้ให้เรียบร้อย รูดกินได้เหมือนลูกชิ้นเลย
อืม
ไม้หนึ่งจะมีสามชิ้นนะครับ
ไม้หนึ่งมีสามชิ้น
ไม้นึงจะมีสามชิ้นนะครับทุกคนแบบไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห อืมแปลกใหม่มาก อร่อยมากครับอร่อยมาก ยอด
นี่สุกนี้คือเขาเรียกขนมหัวผักกาดคนจีนเรียกขนมไชเท้าเรียกไชเท้ากล้วย
ครับ
ครับ
อันนี้ผมเคยกินครั้งแรกเลยนะครับทุกคนนะที่แรกผมคิดว่าเป็นเอาผักกาดมาผัดไม่ใช่นะ
อันนี้ ครับ หัวผักกาดก็คือหัวไชเท้าครับ
หัวไชเท้านะครับ
ถ้าเป็นคนจีนก็เรียกไชเท้ากล้วย
ครับอันนี้คือแบบไม่ต้องปรุงอะไรเนาะ
ครับ ไม่ต้อง
ปรุง
คือปรุง
แล้วนี่
เรียบร้อย
มาเรียบร้อยแล้วเนาะ
คนให้เรียบร้อยเผ็ดกลางๆถ้าคนไหนชอบกินรสจัดเราจะเพิ่มพริกให้ครับ
ครับ อืม
อืม
อร่อยนะครับทุกคน อันนี้รสชาติแบบกลางๆโอ
อันนี้อันนี้สุกนี้สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
้ นี่ครับทุกคน ทีนี้ก็ สูตรสามสิบกว่าปีแล้วนะทางร้านนะครับ นี่ อร่อยมาก กล่องละห้าสิบบาทนะครับทุกคนดูแบบกล่องใหญ่นะ ผมว่ากิน สองคนยังได้นะ สุดยอด อืม ครับก็เป็น บรรยากาศนะ ที่ตลาดวัดลุ่มนะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับเปิดขายทุกวันเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับผม สุดยอด โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม